สวัสดีครับ Relax in Heart นะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมเหมือนเดิมนะครับฟิล์ม วันนี้เราจะมาพูดกันเรื่องพลังของจิตใต้สำนึก โอเค ก่อนอื่นผมอยากจะบอกเลยนะครับว่าจิตใต้สำนึกคืออะไร คือ คือจริงๆอ่ะคนเรามันจะมีอยู่สามแบบนะครับ จิตเหนือสำนึก แต่จิตเหนือสำนึกวันนี้ผมจะยังไม่พูดถึงมันนะ เพราะว่า อันนี้ความตอนนี้ผมก็ยังศึกษาเรื่องจิตเหนือสำนึกอยู่ มันเป็นอีกระดับหนึ่งที่ ที่เขาผมเรียกว่าอะไรอ่ะ บางคนก็เรียกว่าพระเจ้า inner voice มันคือมันคือจิตที่อยู่เหนือเราอีกขั้นหนึ่งอ่ะ แต่ว่าวันนี้ผมจะยังไม่พูดเรื่องนี้นะครับ มันจะเป็นในอนาคตเนาะ ครับ ปกติคนเรามันก็จะมีจิตสำนึก จิตสำนึกก็คือตัวเราเนี่ยแหละครับ หมายถึงว่า ความคิดของเรา เป้าหมายของเรา passion ของเรา แต่จิตใต้สำนึกเนี่ย เนี่ย คือจิตใต้สำนึกเนี่ยเป็นแบบว่า อะไรที่มันฝังอยู่เบื้องลึกข้างในฮะ แล้วผมอยากจะบอกนะว่าพลังงานของจิตใต้สำนึกอะมหาศาลกว่าจิตสำนึกมากเลย มันคือความรู้สึกข้างในอะโดยแท้จริง คือถ้าคุณอยากให้กฎแรงดึงดูดทำงานเต็มที่อะคุณต้องปลูกฝัง ความรู้สึกดีเข้าไปในจิตใต้สำนึกของคุณ คือผมจะบอกว่ามันใช้เวลานานมาก จิตใต้สำนึกเนี่ยใช้เวลาในการปรับเปลี่ยนไม่ใช่ปึ๊บปั๊บจะได้เลยนะฮะ แม้จะแม้คุณจะมีจิตสำนึกที่แบบว่าผม สมมติวันนี้คุณอยากเปลี่ยนตัวเองผมสมมติผมยกตัวอย่างง่ายๆคุณเป็นคนที่นอนตื่นสายมาทั้งชีวิตใช่ไหม จนคุณรู้สึกว่าวันหนึ่งอ่ะพอแล้วคุณอยากเปลี่ยนตัวเองแล้วคุณจะต้อง ทำอะไรบางอย่างให้แบบว่าให้ชีวิตมันดีขึ้น แต่ด้วยด้วยด้วยแต่เดิมคุณเป็นคนนอนตื่นสายฮะจิตใต้สำนึกของคุณอ่ะ เขา ยังไม่รับในการนอนตื่นเช้าเขายังไม่รับเขายังไม่รับความรู้สึกตรงนี้ พอจะนึกออกใช่ไหมตอนนี้ผมกำลังฝึกเรื่องนี้อยู่เหมือนกันเพราะว่า ผมก็ผมอยากจะตื่นสมมติผมอยากจะตื่นตีห้าแต่ทุกทีผมเป็นคนนอนสักประมาณตื่นแปดเก้าโมง คุณคิดว่าคนที่จะนอนตื่นแปดเก้าโมงอ่ะอยู่ๆจะไปตื่นตีห้าทำได้ไหมครับถามว่าถ้าแรงจูงใจนั้นหนัก มากพอมันจะตื่น ผมเคยนะสังเกตเวลาที่แบบว่าผมรู้ว่าเช้านี้กำลังจะมีข่าวดีอ่ะผมจะตื่นแบบมีความสุขเหมือนแบบกำลังจะเจอสิ่งดีๆที่กำลังจะมาอยู่อ่ะมันจะแบบมีความตื่นเต้นอ่ะและจิตใต้สำนึกของผมมันแบบมันอยากจะได้ได้เจอเช้าวันรุ่งขึ้นอ่ะทั้งที่ผมนอนน้อยนะแต่ผมตื่นตื่นได้ ทั้งที่ผมนอนน้อยอ่ะแต่ผมก็สามารถตื่นได้อ่ะแล้วมีความสุขด้วยอ่ะผมนอนน้อยมากแล้วผมก็ตื่นมาเพื่อที่จะแบบว่า ผมรู้สึกว่าผมจะเป็น ช่วงที่แบบมันมีความสุขอะครับมันเป็นช่วงที่แบบว่าเออแบบมันมีอะไรสักอย่างที่เป็นข่าวดีในตอนเช้าอะ อ่าที่แบบว่าที่เรารู้ว่ามันจะเกิดขึ้นอ่ะอย่างเงี้ยผมตื่นแต่พอวันถัดมาครับรู้ว่ามันไม่ได้มีข่าวดีอะไรแล้วแต่ก็ยังอยากตื่นนะจิตสำนึกอยากตื่นเช้าครับ อยากเปลี่ยนชีวิตตัวเองใหม่อยากทำอะไรใหม่ๆแต่พอเอาเข้าจริงอะ ไม่ตื่นนะผมลองแล้วผมตั้งนาฬิกาปลุกติดกันอะหกเจ็ดแปดเก้าสิบ น่าจะประมาณ ทุกห้านาทีอะฮะตั้งแต่ตีห้าตีห้าห้านาทีตีห้าสิบนาที ตีห้าสิบห้านาทียาวจนมาจนถึงแบบหกโมงเช้าเลยอะ คุณเชื่อไหม ผมไม่ตื่นเลย ตื่นมาแล้วก็ปิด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 สุดท้ายวันนั้นตื่นสายกว่าเดิมฮะ จากที่ต้องตื่นแปดเก้าโมงตื่นสิบโมงเลยทีเนี้ย มันกลายเป็นการปลูกฝังจิตใต้สำนึกคือจิตใต้สำนึกผมปฏิเสธที่จะตื่นเช้าอ่ะคือผมไม่ได้พยายามฝึกเขาถามว่า มันมีวิธีฝึกหลายๆขั้นตอนนะแต่สิ่งหนึ่งอ่ะที่ผมเคยฟังคุณสำเร็จเขาอธิบายกันในเรื่องการฝึกจิตใต้สำนึกคือต้องไม่ฝืนเกินไป พอจะนึกออกใช่ไหมฮะค่อยๆเริ่มอย่างเช่นสมมติคุณวันนี้คุณตื่นประมาณสักแปดโมงครึ่งแล้วกันสมมตินะ วันนี้เอาตื่นแปดโมงให้ได้ก่อน ตื่นแปดโมงให้ติดกันเนี่ยประมาณสัก ยี่สิบวันประมาณสักยี่สิบวันสามอาทิตย์ประมาณประมาณคร่าวๆครับประมาณสามอาทิตย์ทำให้ได้สามอาทิตย์ก่อนตื่นแปดโมงเนี่ยทำได้ไหม ถ้าคุณทำไม่ได้นะคุณไม่ต้องไปหวังเจ็ดโมงครึ่งไม่ว่างไม่ต้องหวังหกโมงไม่ต้องหวังตีห้าครับ เพราะมันจะทำต่อถ้าคุณอยากทำต่อเนื่องให้ฝังลงไปในจิตใต้สำนึกคุณต้องค่อยๆทำ ทำแบบตื่นให้เร็วขึ้นแค่ครึ่งชั่วโมงอะแต่ว่าทำอย่างนั้นติดกันให้ได้สามอาทิตย์ผมลองใช้วิธีเนี้ย มันทุกวันนี้ถามว่าทำได้ไหมก็ยังยังมีหลุดนะแต่ผมรู้สึกว่ามันดีขึ้นมันไม่หักโหมเกินไปเคยคิดที่จะไปฝืนตื่นตีห้า มันทำได้นะแต่มันทำแบบรู้สึกเครียดมากเลยตั้งแต่วันที่ตอนวินาทีที่ตื่นมารู้สึกแบบ รู้สึกหดหู่กับชีวิตแต่ทั้งๆที่เราฟังพลังงานด้านบวกมาทั้งวันพยายามก่อนนอนก็ฟังแต่เรื่องบวกเรื่องดีๆแล้วพอมาเจอ พอมาเจอตื่นตีห้าร่างกายเพลียมากจิตใต้สำนึกผมมันแบบมันปฏิเสธแบบโดยตรงเลยว่าทำอะไรของ ฟิล์มทำอะไรของเองวะเนี่ยตื่นตีห้าทำไมเนี่ย คือแบบโอ้โห มันแบบ พลังของจิตสำนึกอะไม่สามารถสู้จิตใต้สำนึกได้เลย ผมจะบอกว่ามันสู้ไม่ได้เลยไม่มีทางสู้ได้ด้วย การต่อสู้กับจิตใต้สำนึกเนี่ยเป็นอะไรที่แบบว่า ยากมากนะครับผมมันต้องค่อยๆทำทีละนิดทีละหน่อยดังนั้นทริควันนี้ผมจะบอกทริคทริคเล็กๆไปนะครับคือ ค่อยๆปรับทีละนิดอะไรก็ตามที่คุณอยากจะเปลี่ยนจิตใต้สำนึกของคุณนะ สมมติวันนี้แบบว่าคุณ คุณแบบว่าอยากออกกำลังกายแล้วกัน อย่างที่ผมบอกออกกำลังกาย ลองเริ่มจากแค่วันละหนึ่งนาทีก่อนก็ได้ ออกหนึ่งนาทีเนี่ยให้ได้สามอาทิตย์ ทำทุกวันนะ ใช้คำว่าทำทุกวัน จะวิดพื้น จะลุกนั่ง จะซิทอัพ แล้วแต่คุณ แต่ขอแค่นาทีเดียว ไม่ต้องทำมากกว่านี้ฮะ ขอนาทีเดียว คุณไม่ต้องแบบว่า เฮ้ย สองนาทีเลย ห้านาทีเลย เบาๆ หนึ่งนาทีน้อยไป ไม่ต้องครับ นาทีเดียว แต่ผมต้องการให้คุณทำติดกันสามอาทิตย์ หลังจากนั้นคุณเพิ่ม ถัดจากสามอาทิตย์แรกคุณเพิ่มเป็นสองนาที ถัดจากสามอาทิตย์ถัดไปเพิ่มเป็นสามนาที ถ้าทำอย่างนี้ไม่ได้นะ ทำอย่างเงี้ยไปตลอดทั้งปีฮะ ถ้าทั้งตลอดทั้งปีเนี่ย สามอาทิตย์สามอาทิตย์เนี่ย มันจะเท่ากับว่า ประมาณสักผ่านไปปีหนึ่งเนี่ย คุณจะออกวันละประมาณยี่สิบเกือบยี่สิบนาทีได้แล้ว ประมาณยี่สิบกว่านาที ซึ่ง ทำให้ได้ก่อน เนี่ย เริ่มจากอย่างเงี้ย ถ้าคุณอยากเป็นคนออกกำลังกายให้ได้ทุกวันนะ ผมทริคง่ายๆของผมก็คือ เริ่มออกกำลังกายวันละหนึ่งนาที อยากเก็บเงินให้ได้ เริ่มเก็บวันละหนึ่งบาท ขอบาทเดียว แค่บาทเดียว นะครับ ลองดูนะ เริ่มบาทเดียว แล้วก็เก็บไปให้ได้สักยี่ สามอาทิตย์ ก็คือยี่สิบเอ็ดบาท คุณอาจจะบอกว่าโอ้ย บาทเดียวจะช่วยอะไร ผมไม่ต้องการเงินเยอะเลย ผมต้องการแค่บาทเดียวเท่านั้น ช่วยเก็บให้ผมหน่อย ผมขอแค่นี้ แค่บาทเดียวจริงๆ อ่า คุณทำ คุณติ๊กไว้เลยอะว่าคุณทำได้หรือเปล่า บาทเดียว สามอาทิตย์ถัดมาผมขอเป็นสองบาท สามอาทิตย์ที่สาม สามบาท สามอาทิตย์ที่สี่ สี่บาท สามอาทิตย์ที่ห้า ห้าบาท ทำงี้ไปเรื่อย คุณไม่ต้องสนใจครับว่าทั้งปีมันจะเท่าไหร่ แต่คุณต้องทำมันไปตลอดชีวิต ผมเชื่อว่าถ้าคุณทำตลอดชีวิตนะ ผ่านปีห้าปีข้างหน้า คุณอาจจะเก็บประมาณวันละร้อยกว่าบาทแล้ว นะครับ วันละร้อยสองร้อยแล้ว คุณอาจจะมีเงินหมื่นเงินแสนแล้ว แต่เป็นการเก็บที่คุณแบบ เป็น ผมว่ามันเข้าจิตใต้สำนึกแล้วอะถ้าคุณทำได้ถึงระดับ สี่ห้า ปีเนี่ย เนี่ยครับ การจะฝึกจิตใต้สำนึกเป็นการที่ต้องทำอะไรซ้ำกันเป็นเวลายาวนานมากกว่าเขาจะยอมรับนะฮะ คุณไม่สามารถเปลี่ยนจิตใต้สำนึกได้ ทุกวันนี้ผมบอกเลยผมผมอยากเป็นคนตื่นตีห้าได้มากเลย แต่ด้วยความที่ว่าเนี่ย ผมอัดคลิปนี้ก็ตีหนึ่งละ ผมตื่นตีห้าร่างกายผมก็พักผ่อนไม่พอ ซึ่งชีวิตผมจริงๆมันควรจะ balance ทุกๆอย่าง แต่ก็ ผมก็ พยายามไม่ตื่น เพราะพยายามไม่ตื่นสายเกินไป ก็ตื่นประมาณแปดโมง แปดโมงครึ่ง สายสุดก็เก้าโมง ก็คือผมไม่ได้ซีเรียสอะไรกับเรื่องตื่นขนาดนั้น แต่ห้ามตื่นเกินหลังจากเก้าโมงเนี่ยควรจะตื่นแล้ว ไม่ควรให้มันสายไปกว่านี้ นะครับ ก็คือ สิ่งที่จะสรุปให้สั้นๆก็คือวันนี้บอกทริคนิดนึงนะฮะพลังของจิตใต้สำนึกเนี่ยสูงสูงกว่าทุกจิตเลยแล้วกัน นะครับจิตเหนือสำนึกวันนี้ผมจะยังไม่ค่อยพูดถึงเพราะตอนนี้ผมกำลังศึกษาเรื่องราวเรื่องนี้อยู่และอนาคตผมอาจจะกลับมาพูดเรื่องจิตเหนือสำนึกให้คุณฟังนะฮะส่วนจิตสำนึกก็คือความคิดของคุณอะจิตสำนึกของคุณอะตัวคุณแต่จิตใต้สำนึกมันคือสิ่งที่ ฝังอยู่ข้างในละ ข้างในจิตใจของคุณอะ อ่ามันเป็นอะไรที่แบบว่า มัน มันอยู่ข้างในฮะถ้าคุณอยากรู้คุณรู้ตอนตอนสภาวะที่คุณรู้สึกแบบนั่นแหละตอนตื่นนอนอ่ะนั่นแหละจิตพลังของจิตใต้สำนึกล้วนๆเลย คุณอะไรเป็นแรงจูงใจที่ทำให้คุณตื่นได้อ่ะแต่ตอนเด็กผมกลัวแม่ผมมากแม่ผมตีผมไง จิตใต้สำนึกผมกลัวการที่จะโดนตีผมผมเลยผมเลยกล้าที่จะแบบตื่นออกมาได้ คุณทำงานตื่นตีห้าคือจิตใต้สำนึกของคุณแบบถ้ากูไม่ไปกูก็ตกงานเนี่ยเนี่ยเนี่ยคือจิตใต้สำนึกคือมันมีความกลัวอะไรบางอย่างที่จิตใต้สำนึกรับแต่ การจะชนะตรงนี้ผมบอกเลยว่าแรงจูงใจมันจะต้องมากพอ แต่วิธีในการฝึกง่ายๆก็คือทำให้มันเป็นส่วนหนึ่งกับชีวิตคุณโดยการที่ไม่ต้องทำเยอะเกินไป ทำแค่เล็กๆน้อยๆแค่นั้นก็เพียงพอนะครับผม นะจากทริคที่ผมบอกไปก็ประมาณนี้ถ้าหากคุณอยากฝึกจิตจิตใต้สำนึกของคุณให้มันดีขึ้นผมบอกเลยนะถ้าคุณฝึกจิตใต้สำนึกคุณได้เนี่ยเนี่ยอย่างที่ผมมาลงคลิป Relax in Heart เนี่ยผมก็ลงวันละคลิปขอแค่วันละคลิปเดียวฟิล์มไม่ต้องมาทำวันหนึ่ง สามสี่ คลิปเหมือนและช่วงแรกๆไม่ต้องทำอย่างนั้นแล้ว ขอวันละคลิปทำให้ได้ทำวันละคลิปให้ได้ก่อน ช่วงนี้ถามว่ามีหลุดบ้างไหมมีหลุดบ้างนะครับแต่ก็พยายามจะโฟกัสคือตอนนี้ถ้าไม่ได้ทำหนึ่งคลิปเนี่ย มันมันมีการมันสมองผมเนี่ยมันเป็นการต่อสู้สอง ผมมันเป็นอะไรที่ผมพูดยากมากเลยอ่ะมันแบบว่า เอ่อ อีกใจหนึ่งเหนื่อยมาก็บอกพักสักวันสิ แต่อีกใจหนึ่งนี้ตอนนี้จิตใต้สำนึกผมสามารถตอบกลับมากับจิตสำนึกได้แล้วว่าแบบว่า ไหนๆบอกว่าอยากประสบความสำเร็จไง แค่วันละคลิปเอง ถ้าทำไม่ได้ก็อย่าถามถึงความสำเร็จเลยมันก็กระแทกจิตใจดำผมนะ ตึงผมเลยต้องมาพูดต้องมาทำคลิปทุกวันอย่างน้อยสักวันละหนึ่งคลิป ประมาณนี้ครับทุกอย่างมันต้องค่อยๆฝึกมันต้องอยู่ในชีวิตคุณอ่ะมันต้องเป็นชีวิตคุณให้ได้ ทุกสิ่งที่คุณอยากจะพัฒนาตัวเองมันต้องเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตคุณให้ได้ไม่ใช่ฝืนดังนั้นผมเลยอยากให้คุณเริ่มทำทีละเล็กๆนะครับแล้วค่อยขยับไปเรื่อยๆครับผมวันนี้ก็มีเรื่องจะมาพูดประมาณนี้แหละครับยังไงก็ ฝาก ขอโทษทีครับพอดีสัญญาณมันขาดไปช่วงนึง ก็คือโดยหลักๆก็คือถ้าคุณอยากฝึกจิตใต้สำนึกเนี่ยก็คือผมอยากให้คุณเริ่มทำทีละนิดๆมันต้องเป็นส่วนหนึ่งกับชีวิตคุณให้ได้ หลักๆเลยนะครับมันต้องเป็นส่วนหนึ่งกับชีวิตคุณให้ได้ดังนั้นผมอยากให้คุณเริ่มทำในสิ่งที่เล็กๆนะ ทำทีละนิดเดียวแค่นั้นครับแล้วค่อยๆขยับไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าผมพูดสัญญาณอะไรไม่ดียังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะ พอดีผมใช้ยังคงใช้โทรศัพท์เครื่องเดียวในการทำอยู่ ก็ยังไม่ได้ perfect อะไรมากมาย แต่จะพยายามปรับปรุงและแก้ไขให้มันดีขึ้นนะครับสำหรับวันนี้ก็มีเรื่องจะมาเล่าประมาณนี้ ยังไงก็ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สุดท้ายนี้อย่าลืมผ่อนคลายในหัวใจของคุณด้วยนะครับ Relax in Heart สวัสดีครับผม